สวัสดีครับอยู่กับผม TonKla Official นะครับผมวันนี้กลับมากันอีกครั้งครับกับเกม Shadow Fight of Arena ครับผมจากอ่าอ่าหลายเดือนที่ผ่านมาที่ผมเล่นเกมนี้นะครับผมผมก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะเพราะว่าโหมดมันยังไม่เปิดใหม่เนี่ยโหมดโหมดใหม่ยังยังยังไม่เปิดนะเขากำลังแบบเตรียมตัวอยู่ครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าตัวละครยังเหมือนเดิมนะตัวละครยังเหมือนเดิมนะมีตัวนี้นี่ตัวนี้ยังเหมือนเดิมเห็นไหมเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมมาจาก อี พี ที่แล้วอุ้ยมันมีตัวใหม่อุ้ยทุกคนตัวใหม่ว่ะนี่ซุงหอคงราชาวานอนเย้เก้มีตัวใหม่ว่ะเอมีตัวใหม่นะมีตัวใหม่ก็โอเคมีตัวใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเนี่ยความยิ่งใหญ่ของราชาวานอนโอ้ตัวละครใหม่น่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับอืมความยิ่งใหญ่เอ้ยกดฟรีได้ว่ะกดฟรีได้ว่ะฟรีขอลิงหน่อยลิงลิงได้แล้วเนี่ยโอ้ตัวโอ้อือหือได้แค่นี้โอเคเดี๋ยวไปไฟพาสมีไฟพาสด้วยนี่ไงนี่กดไปโอ้ยได้เคทั้งหมดได้ประมาณนี้นะครับผมไปเคลมอะไรเคลมอ่าไม่ขอบคุณครับไปไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วไปครับอยากประลองเลยครับอ่าดูที่อันดับก่อนตอนนี้เราอยู่ไม่ติดอันดับอ๋อไม่ติดอันดับคือเราประลองกับผู้เล่นเพื่อสะสมแต้มอ่าฝึกทักษะอ๋อ เอ ไอ เพื่อนงั้นผมเอาอันดับอะเจอผู้คนไงไปครับต่อสู้ครับผมลุ้นกันว่าเราเจอใครบ้างแต่ว่าผมลืมแล้วว่าต่อสู้ยังไงลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้วเจอหรือเปล่าเจอแล้วว่ะเจอว่ะท่านผู้ชมมามาสู้กับพี่มามาอุ้ยมีซุงหงอคงด้วยเออเรียบร้อยแน่โอ้โหผมเอ้ยเลือกอ่าผมขอเลือกอ่าผมขอเลือกนี่ก่อนแล้วกันโอเคอุ้ยเจอกับผู้หญิงมาผมสู้สู้นะเว้ยสู้มาใครจะกลัวผู้หญิงอย่างเธอ <laughs> มามาครับมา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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยเอาอะเอาอะเอาอะเอาเออเออเอาอะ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 โอ้ยเจ็บเอาอะนี่นี่นี่ นี่โดนเข้าไป เออโอ้ยเจ็บ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่าเจอ เจอของดีเจอของดีแล้วเป็นไง อืมเจอ เนี่ย อุ้ยโดนท่า อุ้ยอุ้ยไม่ได้นานขอไป อุ้ยไม่ได้นานขอไปโอ้โหโอ้ยโดนโดนรวดเลย อืมอืม อุ้ย อือนี่ นี่อุ้ย นี่นี่ นี่นี่ อีกทีหนึ่งเรียบร้อยตายไปหนู สู้กับพี่ ไปเราเจอใครครับโอ้โหซุงโงคงเรียบร้อยแน่ เจอซุงโงคง มาสิใครกลัว มาสิ ใครกลัวมาสิ ซุงโงคงอ่ะมาสิมาสิ มาสิไฟโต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  ไฟโต โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไฟโตไฟโต อือไฟโต อือไฟไฟไฟโตอ๋ออ๋อซุงหงอคงซุงหอ ซุงหอคงเหรอฮะจะสู้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอืออือ ขอถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเจ็บ สุกงอคงเหรอเราเลือดโอ้ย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  อือนี่ไงนี่ร้องเป็น ซุงงอคงเหรอโอ้ย แล้ว นี่นี่อุ้ยเลือดเราผมจะตายแล้ว ขอสู้เออแล้วโอ้ยฆ่ายังยังฆ่าได้โอ้โหอย่างเทพ เกรซโอเคคนสุดท้ายครับผม เรายังแค่ใช้แค่ตัวเดียว ครับ แค่ตัวเดียวเท่านั้น มา มันว่ะมันมันมัน มันมันมาเซมา มาโอ้โหเลือดผมโอ้เลยก็จิตลิด โอ้ยเรียบร้อยแน่ตายแน่เรียบร้อยโดนทีเดียว โดนทีเดียวเรียบร้อยโดนทีเดียวตายแน่โดนทีเดียวตายแน่โอ้โห โดนทีเดียว โดนโดนทีเดียวผมตายแน่โดนทีเดียวผมตายแน่ โดนทีเดียวผมตายแน่อุ้ยอุ้ยยังได้โดนทีโอ้โหขึ้นมา ขึ้นมาสิอีกทีเดียวเออโอ้ย เลือดเหลือหนึ่งโอ้ฟันไม่ยั้งเป็นไง สามต่อหนึ่งเป็นไงชนะว่ะ วู้ มันมันมัน โอ้แต้มไฟพาสขึ้นไป เฮ้ยไม่ครับ ไม่ครับ โอเคเคลม ไป ต่อไหมต่อไหมต่อเลยต่อเลย โอ้โห ยี่สิบทับห้าสิบ โอเค ขออีกสักเกมเถอะวะ กำลังมันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวลองตัวนี้ ลองตัวนี้ เจอแล้วครับผม มา เราเลือกตัวนี้ เมื่อกี้นี่ ผมเลือกตัวนี้ มาสิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ จะมาสู้กับพี่หนู มาสู้กับพี่เหรอ มามา มามา มายกที่หนึ่งครับ นี่ มา ไฟ ไฟต่อ ไฟ ไฟต่อ อุ้ย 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 เอาวะ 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 โอ้ย เจ็บนะ น่า นี่ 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 อุ้ย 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 ยิงธนูไปก่อน อุ้ย เรียบร้อย อื้อหือ อุ้ย เจ็บ เอาเหรอ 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 หืม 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 อืม อืม อุ้ย เอ้ย เจ็บ อืม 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 ตายไปแล้ว ตาย โอ้โห หลบได้เหรอ หืม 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 มาสู้กับพี่เหรอพ่อหนุ่ม หืม หืม ว่ากลัว โอ๊ย ผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ ผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ มา มา ข้าไม่ ข้าไม่กลัว ข้าไม่กลัวหรอก อุ้ย อุ้ย โดน โดนผู้หญิงถีบหน้า โดนผู้หญิงถีบหน้า อย่างเงี้ย อืม นี่ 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 ใช้ไป ใช้ไป นี่ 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 ตายไปซะ ไอ้พ่อหนู พ่อ อุ้ย ไม่โดนว่ะ นี่ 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 อุ้ย นี่ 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 โอ้ย ดาวกระจาย โอ้โห ดาวกระจาย โอ้โห เรียบร้อย แทง แทง โอ้โห อุ้ย ยับ ยับ โอ้โห นินจา โอ้โห อย่างเท่เลย สวัสดีครับ เอ้า ทีเดียวตาย ธนูทีเดียวตาย โอ้หนึ่งต่อสามอีกแล้ว มา มาสิ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม มา มาครับ มา มาเลย พ่อหนุ่มมา สู้กับพี่เหรอ มา มา ไฟต่อ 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 นี่ อุ้ย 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 แรง แรงนะ แรง อุ้ย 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 เจ็บ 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 อุ้ย เจ็บ ผมเจ็บ ผมเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บนะเว้ย โอ้โห นี่ นี่ เจ็บนะ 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 ขอ นี่ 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 อุ้ย โดน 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 โอ้โห คอมโบ คอมโบ โอ้โห ตายแน่ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห เอาตัวนี้มา มา เหลือสองต่อหนึ่งมาเลยมา มา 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 มาสิ มา จะสู้เหรอ มา ไป ไปเถอะ ไฟเถอะ ไฟ นี่กินไปก่อนเลย นี่ นี่กินไปก่อน กินไปก่อนเลย ไฟ ไฟมาอะไร ตีนมาอะไร ตีนมาอะไร อุ้ยอุ้ย อืม ไม่โดนครับ นี่ โดนแทงเข้าไป แทงไปอีกรอบไป ตีอีกทีก็ตายแล้ว อือหือ ดาบพิฆาตอสูร ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นอนิเมะ <laughs> ใช่ ไม่ใช่ โอเค ชนะอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ชนะอีกแล้ว อือหือ แต้มเท่าไหร่ โอ้ ไม่เอา ไม่กดครับ มัน เพราะว่ามันเป็นเหมือนโฆษณา นะครับผม ก็ไม่กดแล้วกัน ไป let's go baby แล้ว เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นภารกิจนะ quest เหรอ อ๋อ นี่ไง โอเค quest สำเร็จ อืม quest quest สำเร็จแล้ว อ่า มีอะไร อ่า เมื่อกี้ อ่า ที่ ที่เข้าไปเมื่อกี้ มัน มัน มันเล่นไม่ได้นะครับผม มันเขียนว่า อ่า การเชื่อมต่อของ ของฝั่งนู้นนะ ไม่ใช่ของผมนะ มัน มันเล่นไม่ได้นะครับผม ก็งั้นกับ Shadow of the อ่า of the Arena นะครับผม ผมขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ จุ๊บ